สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง ปีนี้เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว ผมสแตม LMTY เล่นมันทุกอย่าง จะมาเปิดซีรีส์ใหม่ครับ เล่นเกมที่ชื่อว่า The Henry Stickmin Collection เกมนี้ก็เป็นเกมที่หลายๆคนอาจจะรู้จักมาบ้างแล้ว เพราะเป็นทีมงานเดียวกับทีมที่ทำเกม Among Us ครับ ซึ่ง Henry Stickmin เนี่ยเป็นเกมที่เคยออกมาก่อนนานและเป็นเกมแฟลชเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นกันครับ ผมเคยเล่นมาเมื่อนานมากแล้วผมจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วครับ เล่นมาสิบกว่าปีแล้วอะ่ะ เดี๋ยววันนี้จะถือว่ามาเล่นกันใหม่ครับ เริ่มจาก prologue ก่อนเลยด่านแรก บุกธนาคาร มาครับเราไปลุยกัน มีธนาคารอยู่กลางทะเลทรายไม่รู้เป็นไปได้ยังไงอะ เรามา พังเข้าไป มีอุปกรณ์อะไรบ้าง มีที่ขุด มีระเบิด มี teleport มีเลเซอร์ มีลูกตุ้มยักษ์ มีปอม โอ้โห มีปอมเป็นเงินถุงเงินเข้าไป มาครับ เรา ผมใช้นี่แล้วกันนี่ นะรถก่อสร้างมาพร้อมแล้ว เตรียมพัง อ่ะ อ่ะเอา เอาถอย เอามันไม่ให้ไปอะครับ มาถึงก็ fail ก่อนเลย มันไม่ให้ไป มันไม่มีการก่อสร้างวันนี้ครับ มา เอาไหม อ่า เราใช้อะไรดี ระเบิดแล้วกัน พังได้แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง โอเคครับ พังจริงครับ พังทุกอย่างครับ รวมถึงพังตัวเราด้วย Handle with care ครับ เรา เรา เราไม่แคร์พอครับ เออ เอาไหนต่อไปดีครับ คราวนี้ใช้เลเซอร์แล้วกัน เราใช้อุปกรณ์ทันสมัย โอ้โห ตัดอย่างสวยงาม แล้วก็ทับอย่างสวยงามครับ Open Sesame มันใช้เวทมนต์ครับ แต่คราวนี้มันตัวทับแบน โอ้โห ผม แม่นมากครับ เลือกไปสามอันนี่ fail หมดเลย ขอลองวิธีธรรมดาน่าจะผ่านแล้วล่ะ มาใช้ที่ขุด นะเสียงเอฟเฟกต์แบบเซลดาเลยเราขุดไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะผ่านไปอย่างง่ายดาย โอ้โห จิ้มโดนแก๊สระเบิดสิครับ <laughs> อย่าไปขุดตรงๆ อ้าวครับ คือ เลือกไปสี่อันมัน fail หมดเลยครับ สี่อันเนี่ย มันเหลือห้าสิบห้าสิบแล้วครับ ที่มันจะผ่านเนี่ย อืม teleport แน่นอน ผ่านแน่นอน ใช้การ teleport เข้าไป นะครับ ผ่านติดกำแพง <laughs> เรียบร้อย โอ้โห fail หมดเลย ห้าอัน Achievement Unlock ด้วย เรียบร้อยครับ ผม มีความแม่นยำในการผ่านมาก เหลือตัวเลือกเดียวแล้วครับ ไม่ผ่านก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้วครับ มาปลอมตัวเข้าไป ฮึบ นะ มีถุงเงินตกอยู่แบบโง่ๆ
Eh? How did we lose one?
เฮ้ยพวกเราทำ หายไปอันนึงได้ไงเนี่ย
I think we should throw it in the back, just to be safe.
เนี่ยจับโยนเข้าไปเพื่อให้ปลอดภัยอืม
You ever wonder why there's a
เออเนี่ยเฮ้ย ทำไมมีธนาคารอยู่แถวนี้
bank out here? Well, I think it's supposed to be like more of a vault, you know?
<laughs> มันบอกน่าจะ มีวอลอยู่แถวนี้
Oh, that makes sense.
นี่น่าจะอ้างอิงเกม Fallout นะ โอ้ย เรามี cutscene ยาวๆนี่ผ่านแน่นอน โอ้
Freeze! Don't move!
โดนเซ็นเซอร์จับได้แล้วครับ เราก็เหมือนจะผ่านไปได้แล้วนะครับ Story Begin นะ เรื่องราวก็น่าจะเริ่มต้นครับ เราผ่าน prologue ไปแล้วนะตอนที่หนึ่งหลบหนีจากเรือนจำมาครับ เรามาช่วย Henry Stickmin หลบหนีจากเรือนจำกัน
Oh, you.
เฮ้ยแก เออ
You're free to go.
แกไปได้แล้ว
<laughs> Not really,
อ่าไม่หรอก
but you've got a package.
มีของฝากมาให้
Don't get your hopes up. We've already checked it for anything useful, haven't we, Dave?
เราเช็คของกันใช่ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรมีประโยชน์หรอก
What? Yeah, yeah, <laughs> of course I checked it. I mean, if I didn't check it, I'd lose my job, and I don't want to lose my job.
อ้าว
<laughs>
จริงๆนี่คือยังไม่ได้เช็คใช่ไหมเนี่ย <laughs> บอกว่ายังไม่ได้เช็คอ่ะ
See you around.
เออ ถึงเช็คก็ ถึงไม่เช็คก็ไม่ตกงานนะ
Hmm.
มีของขวัญ เฮ้ย มีของด้วย มันน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราผ่านพ้นไปได้ครับ อือหือ นี่ตะไบ มี rocket launcher มียาชูกำลัง teleport สวาน มาผม เฮ้ย เราต้องไปแบบดูเดือดหน่อย ผมเอา rocket launcher นี่แหละ ปืนยิงจรวด หายไปซะ ยิงปุ๊บ โอ้โห โอ้โห หาย ชีวิตหายครับ เต็มหน้าเลยครับ โอ้โห มา อ่า มีตะไบไม่สำเร็จเอาไงต่อดี teleport มันจะใช้ได้ไหมครับ มัน teleport วืดไปแล้วอ่ะ เอาเครื่องดื่มชูกำลังแล้วกันรอบนี้ โอ้โห กินแล้ว คึกคัก เฮ้ย โอ้โห กินแล้วมีพลังพิเศษทุกอย่างช้าลง อือหือ โอ้โห แหกคุกได้ด้วย โอ้โห เราผ่านไปได้อย่างง่ายดายทุกอย่าง เออมีกดคลิกด้วยเพิ่งเห็น นี่ โอ้โห โยนลงถัง มา ทุกๆคนไม่เห็นเราเลย กินโดนัทโอ้โหสบายใจ เฮ้ยเราโหแหกคุกไปอย่างง่ายดายมันน่าจะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันง่ายเกินไปนั่นไงครับ หัวใจวาย <laughs> จากไป คือหนุ่มชูกำลังมีผลข้างเคียงนะครับ มีปวดหัวหัวใจเต้นเร็ว และเป็นไปได้ทำให้หัวใจวายได้นั่นแหละครับ เรียบร้อยครับตัวเราหัวใจวายไปเรียบร้อยแล้วเอาใหม่ มา ตะไบแล้วกัน คราวนี้ หืม เอาตรงไหนดีเอ่อ ทางหน้าต่างแล้วกัน นะครับโอ้โหตะไบผ่านอย่างง่ายดาย <laughs> ผ่านมันผ่านลงไปข้างล่างเลยครับไม่ได้ไม่ได้ เอ่อเอาไงดีโอเคไปตะไบครับ โอเคคราวนี้ไปข้างหน้าบ้าง อืม อืม นี่มันตะไบหรือใบมีดมันผ่านไปง่ายเหลือเกินฮะอะโอ้โห อ้าวมันให้กดเหรอ <laughs> นะครับ โดนเตะเต็มหน้าเลยครับ มาผมต้องกดแล้ว ฮึบหน้า ปัดได้นะมีอีกตัวโอ้โห ผ่านได้สบายครับ เออกดเอาประวัติไปด้วย
Hey, he's escaping.
เฮ้ยมันหลบหนีไปแล้ว อืมอ่ะอยู่ในห้องมืด มีเก้าอี้เฮ้ยนี่มันระเบิด นี่มันระเบิด จัดไปครับ เอาระเบิดไป
Yo, check yourself.
เฮ้ยนายนายระเบิดมันอยู่ข้างในอ่ะ <laughs> เรียบร้อย <laughs> ไม่ได้ครับมันปาระเบิดแล้วมันแป๊กต้องใช้เก้าอี้แล้วครับหนีไปข้างบนก็ได้ อ่าซ้ายขวาซ้ายขวาอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าขวาร้ายซ้ายดีไปทางซ้ายแล้วกัน
Now, all in favor of more donuts in the break room, say aye. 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 Nay. Shut up, janitor. You don't count. Now, the next item on the
อ่ะโอ้โหขวาร้ายซ้ายดี โอ้โหเรียบร้อย <laughs> ไม่ได้ครับมากันเต็มเลยกำกำลังประชุมกันอยู่เลยเนี่ย เอ่อไปเก้าอี้เมื่อกี้ เราต้องไปขวาร้ายแล้วครับซ้ายไม่ได้ครับ เฮ้ย เราขึ้นมาบน เขาเรียกบนดาดฟ้าแล้ว โอ้ไปยังไงดีเออ มีเชือกมีใช้เชือกใช้ที่ ปั๊มเฮ้ยโดดร่มปลอดภัยแน่นอน วิธีนี้ กางร่มกางกางร่มอ่าอ้าวไม่ใช่ที่กางร่ม โอ้โห โอ้โห เละ <laughs> มันเป็นกระเป๋าสบายธรรมดาก็มันไม่ใช่ที่โดดร่มครับ ผมนี้มีความแม่นยำในการเลือกบ้าง เฮ้ย ต้องลองเจ็ตแพ็คแล้ว โอ้โห อ้าวยังอ่านไม่ทันจบเลย เจ็ตแพ็คโอ้โหไปไหนแล้ว เออ
Now look, you're back.
เฮ้ยนายกลับมาแล้วเหรอ <laughs> โอเคครับมันบอกครับว่า jetpack เนี่ยใช้เวลาในการฝึกฝนหลายชั่วโมงนะเนี่ยก่อนที่จะใช้งานจริงโอเคครับเหมือนเหมือนโดนเกมด่าครับ อ่ะห้าสิบห้าสิบอีกแล้ว อ่าเชือกหรือ ที่ดูดซ่วมเฮ้ย เชือกแล้วกัน อืมน่าจะมั่นคงปลอดภัย
Ah.
โอ้โหร้อนมือใคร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 เขาใช้มือจับแบบนั้น
Uh.
เหมือนเหมือนจะโอ้ย
Huh?
เรารอดกลับมาได้ โอ้โห ไม่ไม่รอดแล้วครับโดนรถเอาไปกิน <laughs> รู้สึกคุ้นๆนะมา เนี่ยครับผมมีความแม่นยำในการเลือกมากอะห้าสิบห้าสิบเนี่ยพลาดตลอด นะคราวนี้แหละคงไม่ดักเราแน่นอนครับ ฮึบ มาไม่รู้ลงไปอย่างนั้นได้ยังไงครับแต่ก็แต่ก็ผ่านไปได้ อ่า หลบหนีแบบสนิกกี้ นะครับ เราก็หลบหนีออกจากคุกได้สำเร็จแล้วนะครับ วิ่งไปแบบไม่มีใครรู้ใดทั้งสิ้นโอ้โหเรานี่อ๋อมีฉากจบ ทั้งหมดอีกสามอันนะครับโอ้โหแล้วก็เราเฟลไปตั้งครึ่งหนึ่งของสิบแปด เอาล่ะเรามาเก็บฉากให้ครบกันดีกว่านะครับ เอาละครับย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งอ่ะมีอันไหนที่เรายังไม่ทำบ้างมี teleport เรามาลองแก้มือ teleport ดีกว่าคราวนี้มันน่าจะส่งของใช้ได้มาแล้ว โอ้โหออกไปอย่างง่ายดายพร้อมยังยิงโอ้โหกลางเป้า headshot <laughs> เรียบร้อยครับเต็มที่มาครับสว่านมาเราจะเจาะให้ไปถึงสวรรค์ เนี่ยสว่านของฉันจะทะลวงไปถึงสวรรค์แต่ลงข้างล่างไปก่อน ฮะ เฮ้ยเหมือนจะไปต่อได้เออ ใช้ นี่ละกันเครื่อง สไลด์ลงไปทะลุกำแพงได้โอ้เยี่ยมไปเลย มาครับ กดจัดไปครับนะทะลุลงไปข้างล่างโอ้โหสุดยอด เราผ่านไปได้หมดแน่นอนครับผ่านทุกอย่างผ่านลงไปจริงๆด้วยโอ้โหลงไปแกนกลางโลก <laughs> มันยังเป็น beta testing อยู่ เรียบร้อยครับใช้ชะแลงแล้วกัน ลงท่อ โอ้โหลงท่อลงไปข้างล่างเฮ้อ
Uh.
เอ่อเอ่อโทษทีพี่เฮ้ย ไม่ได้ตั้งใจ อ่าครับวิ่งครับวิ่งวิ่งกดไม่ทันครับอือหือเต็มหลัง พยายามหลบกระสุนนูบโอ้โหโดนโดนด่านูบครับไม่ได้แล้ว เราต้องแก้มือมันมีบนล่างไปบนแล้วกัน โอ้โห จูบเสา เฮ้ยไม่ต้องกังวล หมอฟันที่ประจำที่คุกเนี่ยเยี่ยม นะไม่เอาครับเราไม่อยากติดคุก วิ่งลงข้างล่างแล้วกันปลอดภัยข้างบนไม่ปลอดภัย จุ๊บมา โอ้โหปืนมาใกล้เหลือเกิน ตอนเราไปไหนเราไปไหนกดไม่ทัน <laughs> เต็มหน้าเอาไหมเอาไหม เราเราเมื่อกี้มันมีทางซ้ายไม่รู้น่าจะไปไม่ได้ผมวิ่งลงล่างแล้วกันปลอดภัยกว่า เอาลงล่างมันไม่ใช่วิ่งลงล่างอะมันมันลื่น เวรกรรม นะครับเชื่อใจผมได้ห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยผมเลือกพลาดตลอด โอเคเราต้องวิ่งไปทางซ้ายแล้ว ฮึบ พอจะโอ้ไต่กำแพง นี่วิ่งหนีครับผิวไหวดังสายน้ำโอ้ ได้เวลาดวลกันแล้วครับมันน่าจะมีอะไรให้กดแน่เลยเนี่ย เดี๋ยวผมเตรียมกดแหละมาดวลปืนกันคุณตำรวจ มาเยอะเลยอือหือโอ้โหหลบแบบแมทริก หลบแบบดิจิตอล นี่ ตำรวจต่างสั่นกลัว เดินแบบหล่อๆเท่ๆยอมแพ้ซะ โอ้โหออกไปอย่างสง่าสง่างาม ออกไปอย่างแบดแอส อันนี้หลบไปแบบเท่ นะครับเราก็จะผ่านไปอีกฉากจบหนึ่งแล้ว เหลืออีกฉากจบหนึ่งนะครับ โอ้มันมีบอกด้วยครับว่ามีฉากไหนที่เรายังไม่เก็บมาเราก็ ไปลองเก็บของเก่าๆดูก่อน อันนี้น่าจะต้องกดไม่ทัน มา มาดวลกัน ตำรวจเยอะเหลือเกิน โอ้โหเละ เละกดไม่ทันนี่หมดแม็กอะครับ มาอีกฉากจบหนึ่งอันนี้น่าจะอีกอันหนึ่งที่แบบผมกดทันรอบที่แล้วอันอันนี้กดไม่ทันครับอันนี้แป๊กไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ต้องกดนี่อันนี้ต้องกดไม่ทันครับปล่อยไปครับ
Hi.
โอ้โหช็อตช็อตช็อตโอ้โหช็อตข้างหลังโอเคครับเราเก็บครบแล้วครับอันนี้ อ่ะ กดมือถือดู อ่ะโทรหาทนายเอ้ยมี A Justice Apollo Justice ปะเนี่ย F ไว้นี่อะไรเนี่ยชื่อคุ้นๆโอ้โห นี่มัน interface แบบนี้
Witness, please continue your testimony.
อ่า พยานเนี่ยให้การด้วยโอ้ยนี่มันเกม
Okay.
Ace Attorney
I was riding alongside my partner in the armored van when suddenly
อ่าผมก็ กำลังขับรถรถแวนหุ้มเกาะไปกับ partner ของ ผมแต่ทันนั้น
spotted a bag on the side of the road.
นั่นเองเราก็ เจอกระเป๋าพวก
Got out and eventually decided to throw the bag in with the others.
เราก็เลยตัดสิน ใจโยนกระเป๋าไปรวม กับอันอื่นแต่เราก็
We didn't know there was someone hiding in there.
ไม่รู้มีใครอยู่ในนั้นด้วย
Objection! So, the defendant Crawled into that bag in order to break into the bank.
Objection นี่จะบอ กว่าจำเลยซ่อนตัวในกระเป๋า เพื่อบุกเข้าไปในธนาคารใช่หรือเปล่า
Is that correct? Is it not obvious?
อืมก็ไม่เห็นแปลกตรงไหนนี่
Is it really that obvious?
ไม่แปลกจริงๆเหรอ
I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag.
นี่แต่ ผมมีข้อพิสูจน์นะว่าจำเลยไม่ได้ซ่อนตัวเองอยู่ใน กระเป๋า
Well then, what are you waiting for?
อืมแล้วจะรออะไรอยู่ ล่ะ
Present this evidence already.
ไหนนำเสนอหลักฐานมาสิ โอ้โห หน้าจอนี่ใช่มากครับ คุณสุดๆอ่าโอ้โห มันมีของให้เลือกมากมาย นี่ครับ คนเล่นเกมทนายเนี่ยต้องทำแบบนี้ทุกคน จัดไป ยื่นเข็มทนายนี่แหละ ให้ศาลได้ดู เอาไป
Take that! What is this?
เออนี่อะไรเนี่ย
It's evidence.
หลักฐานไงครับ
And how exactly does this prove anything?
อืม แล้วมันจะพิสูจน์อะไรได้ไหมเนี่ยไอเนี้ยไอเข็มทนายเนี่ย
Well, I...
เออ ก็พูด
<laughs> I was just kidding.
ล้อเล่นครับ ขอลอย รอบเฮ้ยไม่มี
This is no time for jokes.
เวลาล้อเล่น ฉันเห็นแล้วว่าไม่มีเหตุผลที่จะดำเนินการ
I see no reason to further prolong this trial.
ตัดสินนี้ต่อไป
I find the defendant, Henry Stickmin.
ศาลขอตัดสินว่าจำเลย HenryStickmin เนี่ยมีความผิด โอ้โห เรียบร้อยครับ มันมันทีเดียว fail เลยครับ ไม่ได้ครับ มาล้อเล่นแบบนี้ไม่ได้ เราเราไม่ล้อเล่นครับ อันนี้แล้วกันครับ มันบอกว่าถุงเนี่ยโดนล็อกจากด้านนอก นี่แหละ เอาไปบัฟครับ เอาไป
Take that! Is, is that the bag the defendant hid in?
นี่เป็นถุงที่จำเลยซ่อนตัวไว้ใช่ไหม อืมใช่
Yes, but there's one thing that's been bothering me.
แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งอ่ะที่มันกวน ใจผม
If the defendant really was hiding in this bag, then
ถ้าหากว่า จำเลยอ่ะบอกว่าซ่อนตัว ในถุงแล้วทำไมทำไมถึงมีการมัดอยู่นอกถุงล่ะ
how did he tie the knot from the outside of the bag?
อะไรนะเนี่ยถ้า
If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie that knot on the outside.
จำเลยอ่ะซ่อนตัวใน กระเป๋ามันก็ไม่น่าจะมีรอยมัดอยู่ข้างนอกนะอืม
But then,
แล้ว ถ้า อย่างนั้นเขาทำได้ยังไงอ่ะ
how did he do it? It's simple.
ก็ง่ายๆครับ
He didn't.
เขาไม่ได้ทำแบบนั้น
What are you saying?
อืมจะหมายความว่าไงนะ
I'm saying my client wasn't hiding in that bag at all.
เนี่ยผมจะบอ กว่าจำเลยไม่ได้ซ่อนตัวใน กระเป๋าตลอดเวลา
He was stuffed in there
เขาโดน มัดอยู่ในนั้นเพราะพยานนี่แหละ
by this very witness!
นั่นแหละครับ มีการบัฟ ไปที่พยาน
As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating.
เรียบร้อย เนี่ยถ้าคุณดูผล วิจัยของหมอเนี่ยจะบอกว่าเขาโดน
While he was in the bag, he was unconscious.
ซ้อมด้วย แสดงว่าตอนนี้เขาอยู่ในถุงเนี่ยเขาไม่มีสติ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย
This is absurd.
เนี่ย พยานพยายามจะกำจัดศพ
The witness was attempting to dispose of the body.
โอ้โห นี่กลายเป็น คดีฆาตกรรม
He left the defendant the bag, knowing he'd drive by it on the way back to the bank.
ไปแล้ว เขาได้ปล่อย จำเลยทิ้งไว้ในถุงแล้วก็ รู้ตัวอยู่แล้วว่าจะกลับไปที่ธนาคารเนี่ยเขาก็
When the witness and his partner passed the bag, he convinced his partner to throw the bag in with the others.
บอก partner ของเขาเนี่ยให้เอาถุงกลับมาด้วย
But, but why would he do that?
เออ แล้วทำไมเขาทำแบบนั้นล่ะนี่กดจิ้ม เล่นเพื่อจะกำจัดศพไงครับ
Why, to dispose of the body, of course. There are millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found.
เนี่ยเพราะว่า มันมีถุงเงินอยู่เป็น ล้านเลย พยานก็จะรู้ว่าก็ใช้เวลานาน
But unfortunately for the witness, his victim woke up and tried to escape from his tomb.
เลย แต่ว่าโชค ร้ายจำเลย ตื่นขึ้นซะก่อนและพยายามหลบหนี ออกมา
He was arrested on the spot, and the witness thought everything was over.
และเขาว่าโดนจับ เพราะคิดว่าทุกอย่างมัน จบลง แล้ว
But it's come back to haunt him now.
แล้วตอนนี้กลับมาหลอกหลอน เขา
You can't, you can't, you can't, you can't be happening to me!
แบบนี้มันเกิดขึ้นกับฉันเป็นไปไม่ได้ อยู่ๆเราก็บัฟกลายเป็นว่าอยู่ๆที่เราแหกคุกไป
Well, that certainly was an interesting trial.
เนี่ยครับกลายเป็นสิ่งที่ถูก ต้องซะงั้น
However, I am now ready to deliver my verdict.
เอาละครับ ถึงเวลาแล้วที่ศาลจะ พิจารณาให้คำ
I find the defendant, Henry Stickmin,
ตัดสินว่าจำเลย HenryStickmin นี่ชูนิ้วโป้งภาคภูมิใจไม่มีความผิด โอ้โหนี่ไม่มีความผิดอย่างสบายใจครับ ฮี เนี่ยเตรียมตัวไปปล้นต่อ โอ้ แล้วก็ได้ฉากจบอีกอันครับเป็นอันสุดท้ายแล้ว เราใช้ทนายในการแถสดแถเปื่อย ช่วยเรากลับไปได้ โอ้โห มันมีการล้อเลียนเกมโปรดผมด้วย Ace Attorney Phoenix Wright ได้ฉากจบแล้วก็ฉาก fail ครบหมดทุกอันแล้วนะครับสำหรับตอนแรกฉากปล้นธนาคาร จริงๆนี่ผมชอบฉากจบสุดท้ายสุด เฮ้ยปกติเขามีแต่ทนายช่วยคนถูก อันนี้เป็นทนายช่วยคนผิดให้รอดออกมาได้ โอ้โห แถสดแถเปื่อยสนุกมาก เอาละครับก็จบตอนที่หนึ่งไปแล้วนะครับสำหรับ Henry Stickmin Collection เดี๋ยวไว้มาต่อ part สองกันในตอนหน้านะครับ ก็โดยรวมแล้วเป็นเกมที่สนุกมาก ผมนี่เลือกตัวเลือกแม่นยำมากครับ เลือกอะไรนี่ over ตลอด เลือกผิดตลอด ห้าสิบ ห้าสิบ นี่ผมพลาดตลอด แต่ไม่เป็นไรครับ เป็นความสนุกได้เห็นฉากจบหลาย ๆ อย่างครับ ถือว่าเล่นเกมคุ้มเลยทีเดียว เดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้าครับคราวต่อไปเนี้ยจะไปขโมยเพชรกัน ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ถ้าชื่นชอบตัวซีรีส์นี้ ไว้เจอกันในโอกาสหน้า ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะพวกเราคือ LMTY เล่นมันทุกอย่าง สวัสดีครับ